ร้านส.สมบูรณ์ รุ่งเรืองยางยนต์นะครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามารีวิวเป็นล้อแท้จากค่าย PP Super Wheel นะครับ เป็นล้อจากCOSMIS นะครับผม เป็นล้อสไตล์ออฟโรดนะครับ ใส่กับ Isuzu Highlander นะครับ ตัวนี้เป็น ล้อ Devil T6 นะครับผม เป็นขอบ 16 นะครับ กว้าง 8.5 นะครับ ตัวนี้สเปคพอดี Isuzu เลยนะครับผม ตัวนี้เพราะว่า 8.5 off 10 นะครับ ไม่ใช่ off 0นะครับ ตัวนี้กว้าง 8.5 ขอบ 16 นะครับ จุดเด่นของตัว WT6 นะครับ ก็จะเป็นนี่สีดำแดงนะครับ มีฝาครอบ COSMIS ตรงกลางนะครับ แล้วก็นี่ฮะ สัญลักษณ์ COSMIS นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ เป็นน็อตนะฮะ ติดอยู่ทุกก้านเลย ก็นี่ฮะล้อแท้ COSMIS นะครับ ก็จะมีคำว่า COSMIS นะครับ แล้วสัญลักษณ์ Devil T6 นะครับ ตัวนี้เป็นขอบ 16 รัดยาง AT นะครับ HANKOOK AT2 นะครับ สเปค 265/70 R16 4ล้อเลย ก็ใครที่อยากหาล้อออฟโรด ที่มัน ไม่ล้นนะครับ คือปกติออฟโรดนะครับ 8.5 นะ แต่ปกติจะเจอ off 0ทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น off 10นะครับ ให้ดูด้านข้างนะครับ ตัวนี้ off 10นะ off 10สวยเลยฮะ ก็คือมันจะหุบกว่าพวก off 0 10 มิลนะฮะ ก็คือ1เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ให้ดูรายละเอียด หลายๆมุมนะ ไงฮะ สวยไหมฮะดูมุมนี้บ้าง ตัวล้อเป็นโทนดำแดงนะครับ เป็นล้อออฟโรดสไตล์ผสมผสานกับสไตล์ VIP นะครับออฟโรด VIP เนาะ ไม่ได้ออกแนวไปทาง dark มาก มีความเงา เข้ามาเสริม มีสีดำสีแดงตัดเข้ามาด้วย ก็เนี่ยครับ ใครที่ชอบนะครับ สไตล์นี้นะครับออฟโรด VIP นะครับ ก็ไม่ได้เน้นลุยเลยมากนะครับ ขับใช้งานทั่วไปนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ใครที่ดูอยู่ก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ โอเคครับ วันนี้ ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวข้อมูลต่างๆ ผมจะแปะไปทางด้านล่างคลิปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย